เส้นทางการรักมีทายาทโก๊ะตี๋ เส้นทางมีทายาทของโก๊ะตี๋นั้นเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักเขาคนนี้กันอย่างดีแน่นอนสำหรับโก๊ะตี๋อารามบอย หรือเจริญพรอ่อนละไม้ เขาเป็นนักแสดงชาวจังหวัดอ่างทอง จุดเด่นคือรูปร่างอ้วนเหมือนเด็ก แล้วก็แทนตัวเองว่าหนูมีผลงานการแสดงหลายเรื่องทั้งตลกภาพยนตร์และละคร โก๊ะตี๋เริ่มเข้าวงการเมื่ออายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี โดยร่วมกับงานคณะตลกเอ็ดดี้ผีน่ารัก ตอนนั้นใช้ชื่อในการแสดงว่าโก๊ะตี๋ผีน่ารักเพราะผมไว้โก๊ะ และเปลี่ยนชื่อเป็นโก๊ะตี๋อารามบอยภายหลังมีชื่อเสียงจากภาพยนตร์เรื่องโก๊ะตี๋วีรบุรุษอารามบอย และแยกออกมาตั้งคณะตลกเป็นของตัวเอง และล่าสุดนี้จะพาไปเปิดเส้นทางการมีทายาทของโก๊ะตี๋ยอมทุ่ม หนึ่งจุดหก ล้านกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรที่มีชื่อเสียงและสร้างเสียงหัวเราะได้ดีมากๆ นั่นก็คือโก๊ะตี๋อารามบอย ปัจจุบันนั้นอายุ สี่สิบ ปี มีชื่อว่าเจริญพรอ่อนละไม้ โดยต้องบอกเลยว่าโก๊ะตี๋นั้นมีผลงานการแสดงมากมายที่ใครหลายคนนั้นชื่นชอบ โดยทางด้านชีวิตรักโก๊ะตี๋คบหากับแฟนสาวนอกวงการนานถึง แปด ปี ชื่อกวาง โดยก่อนหน้านี้ได้มีแพลนวิวาห์ และได้ประกาศเลื่อนแต่งงานออกไป เนื่องจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าหากใครนั้นได้ติดตามชีวิตของโก๊ะตี๋จะพบว่าเขาคนนั้นเป็นคนที่รักเด็กมาก และเขาคอยออกมาเปิดใจผ่านรายการว่าตนนั้นเป็นคนที่มีฮอร์โมนเพศหญิงมากกว่าฮอร์โมนเพศชายอัณฑะก้อนเล็กและไม่มีน้ำอสุจิ ทำให้ต้องไปฉีดยา ซึ่งยาที่ฉีดนั้นก็ต้องฉีดสองชนิดชนิดละเข็มฉีดทุกอาทิตย์อาทิตย์ละสี่เข็มเป็นเงิน สามถึงสี่ แสนบาท ทำให้ตอนนี้ตนมีเสียงที่เป็นผู้ชายมากขึ้นและเริ่มมีขนขึ้นตามอวัยวะต่างๆ อัณฑะใหญ่ขึ้น อวัยวะเพศใหญ่ขึ้น และจะสามารถมีลูกได้ด้วย โดยโก๊ะตี๋ได้เล่าว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้น ก็ไปปรึกษาหมอเขาก็แนะนำว่าต้องให้ยาสองชนิดชนิดละสองเข็มต่ออาทิตย์ ต้องเสียค่าใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งล้านหกแสนบาท ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ผมก็อยากลองสักครั้งเหมือนกันนะครับ เผื่อจะมีลูกสักคน เขาบอกว่าฉีดทั้งหมด สาม เดือนและคิดว่าคุ้มค่ากับราคา เพราะเขาเองก็กล้าแลกที่จะว่าเกิดผลลัพธ์ทำให้เขาได้มีทายาท เป็นตัวของตัวเองสมดังใจหวังนั้นแล้ว เรียกได้ว่าความพร้อมของการเป็นพ่อของคนนั้นสูงมาก โดยเขาได้บอกว่า เพราะผมไม่อยากเป็นคนแก่ที่ไม่มีใครดูแล แล้วก็อยากมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบเหมือนคนอื่นเขา สำหรับใครในวงการโก๊ะตี๋ก็เริ่มเข้าสู่เมื่ออายุประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปี หลังจากนั้นมีชื่อเสียงภาพยนตร์เรื่องโก๊ะตี๋อารามบอยนั้นก็แยกออกตัวมานั่นเอง